ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ เจ็ด เดือนธันวาคมครับ หลายท่านนะฮะสอบถามกันเข้ามานะครับว่าทองคำเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ไหมทำไมทองคำ สี่ห้า วันนี้ตั้งแต่ชนบริเวณ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้ว ทองคำได้ลงมาแรงเหลือเกิน และทำไมต้อง sideway อยู่บริเวณนี้นานถึง สามสี่ วันแล้ว คลิปนี้มีคำตอบครับว่าทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหมไปชมกันเลยครับ นี่เลยฮะ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับทองคำในรายมันนะฮะ ขอย้ำว่ารายมันนะฮะ คลิปนี้เนี่ยพิเศษ special นะฮะ ให้ดูทองคำในรายใหญ่รายมันเลยนะว่าทองคำเนี่ยยังสามารถที่จะกลับกลายเป็นขาขึ้นอยู่ได้ไหม หรือว่าทองคำนั้นจะกลายเป็นขาลงแล้ว นี่เลยฮะ ตอนนี้เราอยู่กับทองคำในรายมันนะฮะ ตามที่ทีมเรานะฮะทำรูป ทำกราฟ และทำกรอบสีน้ำเงินไว้นะฮะ เห็นไหมครับว่าเส้นแนวต้านบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะที่เราขีดลงมานั้นเห็นไหมครับว่าทองคำเนี่ยได้ sideway ออกข้างนะฮะ sideway ออกข้างนะฮะ กินระยะเวลากว่า สอง สี่ หก แปด เก้า เดือนเลยนะฮะถึงจะสามารถนะฮะมีแท่งเทียนแท่งนี้ได้นะฮะเห็นไหมแท่งเทียนสีเขียวเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเห็นไหมครับและแท่งสีแดงเมื่อวัน จันทร์ที่ผ่านมาที่สามารถจะขึ้นไปชน สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทองคำซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ตอนเช้าตรู่นะฮะตลาดเอเชียเปิดมานะฮะเห็นไหมครับว่า ตอนนี้ทองคำเนี่ยได้สร้างปัจจัยพื้นฐานและนัยสำคัญว่าทองคำนั้นได้ผ่านกรอบในการไซด์เวย์ออกข้างเนี่ยกินเวลากว่า แปดเก้า เดือนนะฮะเห็นไหมฮะตามกรอบสีน้ำเงินนั้นและเส้นสีเหลืองทะแยงตัดลงมานั้นเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นได้ผ่านแนวต้านลงมาแล้วนะฮะเมื่อเรามาดูกรอบสีเหลืองกรอบแรกซ้ายมือนะเห็นไหมครับว่าประวัติศาสตร์ตอนนั้นเนี่ยได้ ทำซ้ำกันเลยเห็นไหมครับว่าทองคำเนี่ยได้ไซด์เวย์มาประมาณ ห้าหก เดือนนะครับเห็นไหมฮะและมีอยู่เดือนหนึ่งนะฮะ ก็ได้มีผ่านแนวต้านไปช่วงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะฮะเป็นช่วงช่วงโควิดนะฮะก่อนจะเกิดโควิดในปี สองพัน ยี่สิบ นะครับเห็นไหมครับว่าแรงเหวี่ยงเนี่ยใกล้เคียงกับแรงตรงนี้เลยนะฮะมองว่าถ้าเกิดว่า นี่ฮะขออนุญาตวงกลมให้ดูนี่เห็นไหมฮะว่าแรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยงเนี่ยใกล้เคียงกับบริเวณแนวนี้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะในเดือนนี้นะครับสามารถปิดยืนเหนือบริเวณ สองพันสามสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะก็ไม่เยอะนะฮะขอย้ำว่าไม่เยอะ สองพันสามสิบห้า เหรียญ สองพันสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ ทองคำนะฮะก็ยังมองว่าเป็น โอกาสทองของขาขึ้นอยู่นะครับเห็นไหมฮะเห็นตามนี้นะฮะเห็นว่าทั้งสองช่องนี้นะครับขออนุญาต ทำ ลูกศรให้ดูนะครับเห็นไหม ทั้งสองช่องนี้คือใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นน่าที่จะกลับกลายเป็นขาขึ้นได้ไม่ยากถ้าเกิดว่าเดือนนี้ขอย้ำนะครับว่าถ้าเกิดว่าปิด แถวบริเวณ สองพันสี่สิบ เหรียญ สองพันห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำก็จะสามารถบ่งบอกว่ายังเป็นขาขึ้นได้อยู่ครับในรายใหญ่ๆรายมันครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับกราฟทองคำในสัปดาห์นั้นทีมเราเนี่ยได้ขีดแนว รับนะครับก็คือบริเวณเส้นสีเหลืองเดี๋ยวขออนุญาตขีดหมายด้วยกันฮะ โอเคขีดประมาณแบบนี้เห็นไหมฮะโอเคชัดเจนกว่านะครับนี่เลยฮะทองคำนะฮะ ทีมเรานะฮะได้ขีดแนวรับนะฮะ แล้วก็ได้ผ่านแนว คือผ่านแนวต้านไปแล้วแล้วลงมาแนวรับนะฮะมองว่าเส้นสีเหลืองนี่เป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะประจวบเหมาะกับบริเวณเส้นสีแดงนะฮะเห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีแดงและเส้นสีเหลืองนี้ทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยนะฮะที่จะลงมาทดสอบนะฮะแต่ก็ไม่แน่ครับทองคำเนี่ยอาจจะมาลงมาทดสอบเสร็จสิ้นแล้วก็ได้นะฮะทางทีมเราคิดว่าบริเวณแนวนี้ก็ได้อยู่นะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ สองพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์อาจจะจบแล้วก็ได้นะฮะสำหรับวันนี้วันพฤหัสนะฮะและพรุ่งนี้วันศุกร์หรรษามองว่าวันศุกร์หรรษาในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดทองคำนะฮะสามารถนะฮะที่จะปิดอยู่แถวบริเวณ สองพันสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ไปได้นะครับทองคำเนี่ยก็สวยงามมากๆเลยครับที่จะกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อได้นะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าดูเหมือนว่าแรงซื้อแรงขายเนี่ยค่อนข้างที่จะปริมาณใกล้เคียงกันนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นสามารถที่จะกลับกลายเป็นขาขึ้นได้ถ้าเกิดว่าวันศุกร์หรรษาในค่ำคืนนี้ปิดอยู่แถวบริเวณ สองพันสี่สิบสี่ ก็สวยงามในฝั่งของขาขึ้นยังขึ้นได้อยู่นะฮะ และถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะปิดต่ำกว่าเส้นสีเหลืองนะฮะสมมุตินะครับว่าทองคำเนี่ยปิดกว่าเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะอยู่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็บ่งบอกว่าทองคำนั้น อาจที่จะลงต่อแบบยาวๆฮะแต่ทีมเราคาดว่านะฮะทองคำนะฮะทำถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยทองคำน่าจะปิดอยู่บริเวณขั้นต่ำนะฮะสองพันสี่สิบสี่เหรียญต่อทรอยออนซ์ในสัปดาห์นี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทองคำกันต่อในราย day นะฮะทองคำในราย day นั้นทางทีมเรานะได้ขีด channel เส้นคู่ขนานมาให้นะฮะบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้นะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นได้ชนเป้าพอดีด้านบนเป๊ะๆเลยนะฮะอยู่ที่บริเวณสองหนึ่งสี่สี่นะฮะ และแนวรับของทองคำนะฮะก็ใกล้เกือบถึงแล้วฮะมองว่าทองคำนั้นไม่น่าจะหลุดแนวนี้นะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ สองพันเก้าร้อย เหรียญนะฮะแนวนี้เลยนะฮะหัวภูเขาบริเวณภูเขาน้ำแข็งเอเวอเรสต์นะฮะบริเวณแนวนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะนี่เลยเห็นไหมครับขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมแนวนี้เนี่ยทองคำเนี่ยไม่น่าที่จะหลุดนะครับมองว่าทองคำนั้น น่าที่จะ ลงมาทดสอบแถวบริเวณภูเขา นี่ฮะ อยู่ที่บริเวณ แนวนี้ครับเส้นสีเหลืองนะฮะ อยู่ที่บริเวณ สองพันเก้าร้อย เหรียญ สองพันสิบห้า เหรียญแนวนี้ไม่น่าจะหลุดนะครับมองว่าแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญนะฮะและทีมเรานะฮะก็ได้ขีดเส้นสีขาวนะฮะซึ่ง เส้นสีขาวนั้นนะครับได้เป็นแนวต้านนะครับเป็นแนวต้าน เป็นแนวต้านที่สำคัญ นี่ฮะเดี๋ยวเรียกแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับเห็นไหมเส้นสีขาวนั้นเป็นแนวต้านสำคัญนะฮะของทองคำนะฮะถึงหลายๆครั้งเลยนะฮะเห็นไหมฮะแนวนี้เลยนะฮะ นี่ครับและทองคำได้ชนแนวต้านปิดจบนะฮะ บริเวณวงกลมสีเขียวพอดีเป๊ะนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ฮะอยู่ที่บริเวณ นี่เลยฮะสองศูนย์เจ็ดสามนะฮะแนวนี้นะฮะมองว่าทองคำเนี่ยในวันสองวันนี้ถ้าเกิดไม่หลุดเส้นเหลืองบริเวณแนวนี้นะฮะ นี่ครับ แนวนี้นะฮะ วงกลมนะครับโอเคเส้นเหลืองแนวนี้นะฮะทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสนะฮะที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับบริเวณเส้นสีขาวนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันเจ็ดสิบ เหรียญโดยประมาณนะฮะ สองพันเจ็ดสิบ เหรียญ สองพันเจ็ดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในราย day นะฮะมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ สองพันเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดทองคำนะครับสามารถจะผ่าน สองพันเจ็ดสิบ ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนะเป้าถัดไปนะครับก็คือจะอยู่แนวนี้แหละครับอยู่ที่บริเวณว้าว สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะบริเวณแนวนี้เลยครับเห็นไหมฮะนี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตลบวงกลมก่อนแล้วกันนะครับนี่ฮะ ถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะสามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ ทองคำนะฮะก็จะอยู่ที่ริมบนสุดเลยนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำอีกแนวหนึ่งนะฮะที่ชน channel ด้านบนแล้วน่าจะมีย่อนะครับขอย้ำว่าน่าจะมีย่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทองคำกันต่อในรายสี่ชั่วโมงนะครับทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้นดูเหมือนว่าตอนนี้ใกล้บอกแล้วครับว่าทองคำนั้นจะขึ้นหรือลงคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดมีคำตอบชัดเจนครับ นี่เลยฮะตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมเราเนี่ยได้ขีดทั้งหมดสามเส้นด้วยกันนะฮะเส้นด้านบนฮะเป็นแนวต้านสำคัญนะฮะบริเวณสองศูนย์สี่เจ็ดนะฮะและเส้นดักซื้อนะขอย้ำว่าเส้นดักซื้อนะอยู่ที่บริเวณสองศูนย์หนึ่งห้านะฮะถึงบริเวณสองศูนย์ศูนย์หกนะฮะแนวนี้เนี่ยทองคำอาจจะมีไส้ยาวๆลงมาได้ถึงสองศูนย์ศูนย์หกซึ่งเป็นแนวรับสุดท้ายเลยนะฮะแต่คาดว่าทองคำไม่น่าจะลงมาถึงขนาดนั้นนะฮะคิดว่าคาดว่านะฮะทองคำน่าจะลงอยู่ที่บริเวณเส้นเหลืองก็อยู่ที่บริเวณสองศูนย์หนึ่งห้าแนวนี้นะฮะและเมื่อเส้นตรงกลางนะเส้นที่สามนะเส้นสีขาวเราขีด เป็นแนวต้านนะเห็นไหมครับว่าทองคำเนี่ยมา สวยงามจริงๆครับเห็นไหมฮะตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยลงมาแรงๆนะฮะวันจันทร์วันเดียวเนี่ยลงมาขึ้นลงเป็นร้อยเหรียญเลยนะฮะและสร้างความฮือฮาให้กับนักลงทุนอย่างมากเลยนะครับและ อังคารพุธพฤหัสนะครับก็ได้สร้างกรอบเห็นไหมกรอบลิ่มสีขาวและเส้นสีเหลืองเนี่ยมองว่าทองคำนั้นถ้าเกิดว่าสามารถที่จะยืนเหนือนะฮะวันนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับขอย้ำว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสามสิบนาทีนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถจะผ่านบริเวณเส้นสีขาวนี้ขึ้นไปได้นะฮะทองคำเนี่ยก็จะชนเป้าถัดไปนะฮะอยู่ที่บริเวณสองศูนย์สี่เจ็ดแนวนี้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดทองคำนะครับไม่สามารถจะผ่านเส้นขาวไปได้และ หลุดบริเวณเส้นสีเหลืองนะครับทองคำนะฮะก็จะลงต่อนะครับขอย้ำว่าลงต่อนะฮะฉะนั้นนะฮะเราเสี่ยงซื้อนะฮะอยู่ที่บริเวณสองศูนย์หนึ่งห้านะฮะอย่าปิดต่ำกว่าสองศูนย์หนึ่งห้าเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดปิดต่ำกว่าสองศูนย์หนึ่งห้า ต่ำกว่าแนวรับบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญมากๆขออนุญาตลูกศรสีเหลืองให้ดูเห็นไหมฮะว่าเป็นแนวรับถึง สองสาม ครั้งแล้วนะฮะมองว่าถ้าหลุดสองศูนย์หนึ่งห้าทองคำก็จะลงต่อครับแต่ทางทีมเราคาดว่านะทองคำนะฮะในค่ำคืนนี้นะวันพฤหัสนะฮะทองคำนะมีโอกาสอย่างสูงเลยนะฮะที่จะขึ้นไปทดสอบที่เรนสองศูนย์สี่เจ็ดแนวนี้เลยครับฟันธงครับ ถ้าท่านใดนะครับอยากลงทุนทองคำแท่งนะฮะผมขอแนะนำนะฮะบริษัทไทยแลนด์โกลด์สมิธนะครับเราขายทองแท่ง เก้าจุดห้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะฮะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยเรามี gap เพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะฮะส่วน เก้าจุดห้า นั้นเรามี gap เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับท่านสามารถทำกำไรนะฮะได้ตลอดทั้งคืนนะฮะส่วนใหญ่ตลาดที่ทองเล่นกันเยอะเนี่ยคือตลาดตอนกลางคืนของตลาดอเมริกานะครับถ้าเกิดท่านสนใจนะฮะติดต่อมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ครับเราจะมีทีมงานวิเคราะห์นะมืออาชีพนะฮะคอยบริการให้คำปรึกษาท่านอยู่แบบมืออาชีพเลยครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบุญเทพยากรสวัสดีครับ